มิค บรมวุฒิกับเขาทั้ง3คนค่ะ เรียกได้ว่ายอมรับในทุกวันนี้เนี่ยนอกใจภรรยาเพราะ3คนนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและมีพี่ๆแฟนคลับติดตามจำนวนมากค่ะ อย่างครอบครัวมิค บรมวุฒิกับสาวเบนซ์พรชิตา มีทายาทด้วยกัน3คนก็คือน้องปริม น้องปลาง และน้องเปรมนั่นเองค่ะ โดยเรามักจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้งกับล่าสุดเองพ่อมิคโพสต์ภาพเป็นการร่วมเฟรมกับลูกๆทั้ง3คน พร้อมกับข้อความบอกว่า คนแรกที่นอกใจภรรยาก็คือคนนี้เลยครับ พี่ปิม ลูกสาวคนโตของพ่อคนนี้ พ่อรักหนูนะลูก วันเกิดปีนี้แค่นั่งกอดลูกๆ พ่อก็มีความสุขมากๆแล้ว คนที่2ที่นอกใจภรรยาครับ ก็คือคนนี้เลย พี่ปลาง ลูกสาวคนกลาง คนแสบ ขี้อ้อนของพ่อคนนี้พ่อรักหนูนะลูก วันเกิดแค่พ่อได้อยู่ได้กอดลูกๆ พ่อก็มีความสุขมากๆแล้ว และคนที่3มาถึงคนที่3ที่นอกใจภรรยาก็คนนี้เลยครับ น้องเปรม ลูกชายคนเล็กของพ่อคนนี้ พ่อรักเปรมนะลูก ลูกๆคือความสุขของพ่อนะ ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความสุขมากๆ และอบอุ่นจริงๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ